สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มา อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับผม มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งได้สอบถามเข้ามาบอกว่า ทางข้อความนะครับผม เขาสอบถามมาว่า ปาล์มตั้งแต่ปลูกแรกเริ่มแล้ว ประสบปัญหาคือ ทางยอดหักลงนะครับ คือต้นไม่สมบูรณ์ ได้บอกว่า ไปแกะดูยอดว่า <coughs> เป็นแมลงไอ แมลงดูดไอ เขาเรียกแมลงอะไรก็ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะเขาบอกว่าแมลงเฉยๆแมลงไอ ดูดกินทางใบครับผม ดูดกินน้ำเลี้ยงทางใบแล้ว ทางยอดหักทางยอดไม่สมบูรณ์ คือปล่อยแรกเริ่มตอนนี้ เขาบอกปล่อยมา3 ปีแล้ว ก็ทลายออกมาแล้วก็ ต้นไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมครับผมก็คือยอดหัก ทลายออกแต่แบบไม่เต็มเม็ด ผมจะให้คำตอบอย่างนี้คือ ต้นนี้ผมก็เจอเหมือนกันครับแต่ว่าคือผม ได้ทำการแก้แล้วหายนั่นเองครับผม ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับผม ให้เราสังเกตที่ดินนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมจะเป็นดินดำผสมดินทรายนะครับ ถึงเราจะ เร่งปุ๋ยไปขนาดไหนแต่ว่าต้นก็ยังไอยอดหักเหมือนเดิมยอดจะงอ เป็นแมลงกัดกินนั่นเองครับ เขาบอกว่าได้ใช้ลูกเหม็นนะครับ ลูกเหม็น มาใส่แล้วก็ เหมือนเดิมไม่หายนะครับผม คือ วิธีของผมคือ ช่วงที่ว่าต้นยังเล็กอยู่ในเกณฑ์3 ปียังพอ ขุดเอาออกมาได้ครับผมก็คือตัดกิ่งออกหมดเลยครับตัดกิ่งออกแล้วก็ ขุดหลุมออกเลยนะครับ ขุดต้นออกนั่นเองครับคือขุดต้น สาเหตุเพราะว่า บางท่านก็ว่าแมลงกัดกินที่จริงถ้าต้นสมบูรณ์แมลงกัดกินแบบไหนก็ ต้นสมบูรณ์แมลงกัดกินขนาดไหนก็ ต้นก็สมบูรณ์เหมือนเดิมครับผมก็คือเราขุดออกเลยครับแต่ต้นไม่ได้ทิ้งนะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์3 ปี ยังสามารถขุดออกไปย้ายที่ไปปลูกนั่นเองครับก็คือสาเหตุเพราะว่าปาล์มต้นนั้นได้ธาตุอาหารไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะ ได้แร่ ธาตุในดินไม่เหมือนกัน ตรง ก็คือเราขุด ต้นนี้ผมเจอผมก็ขุดย้ายเปลี่ยนที่ครับก็คือขุดต้นนี้ครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ครับผมก็ขุดย้ายมาตรงนี้นะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ยังกัมบินะครับผม ต้นเพิ่งจะมีทลายนะครับ เพิ่งจะมีทลายนั่นเองครับคือต้นนี้ผมทำการขุดย้ายมาสาเหตุเพราะว่ายอดมันหักตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับผมให้ดูเลยนะครับผม คือผมจะย้ายมา ตรงนี้จะเป็น ดินดำล้วนนะครับผมมันก็จะสมบูรณ์นั่นเองคือเราต้องเปลี่ยนที่ ย้ายจุด คือต้นไม่ต้องขุดทิ้งนะครับเราแค่ ตัดทางใบออกให้หมดนะครับถ้าต้นเล็ก อยู่ในเกณฑ์3 ปีผมจะเรียกตัดกิ่งนะครับก็ เรียกตามเข้าใจง่ายก็ตัดทางใบออก ตัดทางใบออกให้หมดแล้วเราก็ ทำการขุดต้นย้ายมาอีกจุดหนึ่ง แล้ว เราก็จะมาดูจุดครับแล้วเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่เรา ทำการเอาต้นใหม่มาขุดหลุมปลูกนั่นเองครับคือความหมายก็คือ ต้นสรุปว่าต้นนี้ได้ ทลายออกปกตินะครับ ผ่านมาต้นนี้ผ่านมา5 ปีแล้วนะครับผมก็คือกำลังออกทลายสาเหตุเพราะว่า ปาล์มต้นนั้นได้ธาตุอาหารไม่เหมือนกันนะครับ ธาตุในดินไม่เหมือนกันนะครับผม สรุปก็คือต้นที่ผมขุดย้ายไปก็ ธาตุอาหารในดินตรงนี้เป็น ดินดำผสมดินทราย ผมก็เลย ขุดย้ายไปอีกจุดหนึ่งแล้วจุดนี้ก็เอา ต้นใหม่มาก็คือสรุปก็คือ ต้นใหม่สามารถ ได้แร่ธาตุในดิน ที่ต้นปาล์มต้นนี้สามารถ ได้แร่ธาตุที่ถูกตามต้องการของต้นปาล์มต้นนั้นครับผม สรุปก็คือ ปาล์มที่มียอดหักต้นไม่สมบูรณ์ ต้นหักกิ่งหักทางใบหักมั่ง นั่นแหละครับผมก็คือถ้าต้นยังเล็กอยู่ให้รีบทำการ ขุดย้าย ไปปลูกอีกจุดหนึ่งแล้วเอาต้นอีกจุดหนึ่งมา ปลูกอีก ตรงที่ไอ ทางใบยอดหักนั่นเองครับผมครับผมก็ ใครมี สาระดีๆก็แนะนำมาเทคนิคดีๆก็แนะนำมาได้ครับผม ก็คือหวังว่า ท่านผู้ชมที่ มีความรู้มากกว่านี้ก็ลองแนะนำเทคนิคอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับผม สำหรับที่ว่าใส่ เขาเรียกอะไร เรียกว่าลูกเหม็นนั่นเองครับผมลูกเหม็นก็คือถ้าเกิดเราใส่ไป มันก็จะอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ มันก็จะลูกเหม็นก็จะละลายนั่นเองครับคือใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกมันก็จะละลายอยู่อย่างนั้นครับละลายไม่เกินอาทิตย์มันก็จะ มันสรุปก็คือใช้ไม่ได้ผลนั่นเองครับผม ก็ลองท่านผู้ชมก็ลองทำแบบผมมั่งดูมั่งครับก็ ทำการขุดไอ้ต้นย้ายต้นไปอีกจุดหนึ่งครับถ้าอยู่ในเกณฑ์3 ปีต้นยังไม่ใหญ่มากเรายังสามารถขุดได้นั่นเองครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิป วิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวเกษตร ทุกท่านนะครับ ชาวเกษตรที่กำลังจะ ปลูกใหม่หรือประสบปัญหาแล้ว แก้ไม่หายครับผมก็ เราชาวเกษตร ทุกท่าน ก็มีอะไรก็ แบ่งปันแนะนำวิธีที่มาแบ่งปันกันนั่นเองครับ ขอบคุณครับที่รับชม